ไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
บีเดี๋ยวถอยก่อน เสียงอะไรวะกูกำลังแซมแลมเลย แม่งมีเสียงอะไรมาเดี๋ยวก่อนกูวางโค้กไว้ เอาวางไว้นั่นแหละ ไม่หายไปไหนหรอกคงไม่มีใครขโมยกูกินหรอก คน อะไรนะพี่นะ อ๋อวันนี้ไลฟ์ในเพจไหนเขาถาม
คนเป็นผีเอกสาร
อันนี้มันเราต้องขึ้นสติกเกอร์ไหมต้องขึ้นไหมขึ้นยังไงเอ่ย
ขึ้ นตรงไหนวะลืม
รู้บ่
ตรงไหนวะ
ระหว่างนี้กดขอหน้าจอให้เราไปพลางๆนะครับทุกคนนะครับนะ
นี่ ทำไมวะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์
ถือกันได้
จับอยู่
ขอหน้าจอไปทุกคน ขอหน้าจอไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเรื่องราวล่าสุด ที่ เราได้ยินเข้าหูกันมาว่าห้องน้ำชั้นสองนี้
ทำไมวะ
เคยมีพนักงานขึ้นมาแล้วเจอไง
เจออะไร ไม่เคยเดินห้องน้ำ
เขาเจอทั้ง เขาบอกว่าในนั้นนะตอนแรกมันไม่รู้นะอันนี้คือที่เขาเล่าเขาบอกว่าตอนแรกมีกระจก แล้วเหมือนเขาเข้าห้องน้ำแล้วเหมือน มีคนอยู่เขาอะในห้องน้ำ ซึ่งเขาอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราลองไปดู
เฮ้ยนั่น
มีเสียงว่ะมีเสียงมาจากข้างหน้าเลยว่ะทุกคน
คนดูแลป้าเจ้าของเขาบอกว่า อะไรนะที่เฮียบอกอ่ะเขาพามาดูอ่ะเขาบอกว่าเขาเพิ่งพาพระ มาเจิม
พามาเจิม
ใช่มาเจิมแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเยอะนะ มีเยอะมากเขาพูดแบบนี้
ที่ ทำไมถามจริงขนาดโรงงานเนี่ย มันไม่มีใครอยู่แล้วนะ แล้วมันก็ละ
นี่ไงไม่มีใครอยู่เฮียเลยเหรอ
เฮ้ยเสียงว่ะ ไปบีเดินเลยนำไหวนะร่างกายได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทุกคน เมื่อวานก็ไม่ไหว
ได้อยู่
ร่างกาย ช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีนะดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับทุกคนนะครับฝากขอหน้าจอให้เราหน่อยนะครับนะ
เสียงอะไร
ฝากแชร์บอกต่อทีว่าข้าพเจ้าอยู่ช่องนี้
เสียงอะไร
เบ
อะไร
เดี๋ยว
พวกเราสองห้องนี้เลย เสียงอะไร
ใครอ่ะ
ใคร
มันมีเสียงข้างหน้ามึงอ่ะ ลองเดินไปก่อนเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไอ้เหี้ยใครตะโกนในค่ายมาพี่ มีระวังระวังระวังโอ้ยกูขอโทษเกือบ จับไว้ รอเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ทุกคนเมื่อกี้ไอพี่
ใครเมื่อกี้ใคร
มึงเห็นไหม
เห็นแค่หัวตรงนี้
ทุกคนเหมือนตรงเป็นเนี่ย ข้างหน้า
เห็นเหมือนหัว
เป็นเหมือนหัวจับ
ข้างบน
ไต่อยู่ขอบรั้วขอบระเบียงเลยทุกคน ดูดิดูดิ สวัสดีครับ โอ้ย ไม่มีอะไร มีใครอยู่ไหมครับ วีเสียงอยู่ในห้องเหรอ ดูดิ เสียงอยู่ในห้องเนี้ย
อุ้ย
อะไร เฮ้ย เหี้ยปิด
มันปิด
มันปิดอะดิ ใครอะ
ใครอ่ะ
ใคร เฮ้ยมันก็เป็นกระจกหมดเลยไม่มีใคร เอ้ามันล็อกเว้ย
เปิดได้ปะเอ้าชิบหายล็อกตายกันแล้วน่ะ
มันล็อก ทุกคนมันล็อก เนี่ยมันล็อกเลยทุกคน
หรือว่ามันปิดแล้วมันล็อกเลยวะ
เฮ้ยพี่ ขังไอ้เหี้ยมีใครอยู่หลังกระจกพี่ เฮ้ยที่กูพยายามกูไม่วิ่งนะ ไอ้เหี้ย พี่ใจเย็นไว้ กูอยู่นี่ ตั้งหลักดูมึงอยู่ เมื่อกี้มีใครเดินออกมามึงเห็นปะ พี่เมื่อกี้เหมือนมีร่างดำๆเดินออกมาว่ะ นี่ขนาดผมยังไม่รู้ประวัติอะไรมากเลยนะเนี่ยพี่
เดินหายไปทางไหน
ไม่รู้อะกูกำลังวิ่งกลับหลังหันอยู่เมื่อกี้
หายไปทางข้างล่างนี่เลย
หายไปไหนนะ
เดินไปอย่างเงี้ย
ทะลุลงไปเลยเหรอ
เหมือนโดนตรงมาเลยอะ
เชื่อตรงออกไปได้ไงมันเป็นไอ้นี่นะเว้ยรู้ว่าระเบียงหมดเลย สวัสดีครับจะ400แล้วฝากของหน้าจอให้เราหน่อยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับพี่นะ ไปเดินกันไปข้างหน้ากันต่อ
นั่นไงกูบอก
เสียงประตู ใคร เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำกันทุกคน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮียมันไม่มีอะไรเลยแต่มันเหมือนมีคราบน้ำมันคราบอะไรวะ
มันคราบอะไรวะ น้ำแดง น้ำสีแดง
น้ำเด็
เอาอย่า
อ้าว อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าวิ่ง
อะไรอะอะไร ไอ้ใครอยู่ข้างหลังมึงไงเฮีย
อะไร
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรสอนหลังมึงมา ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะ กู 50-50มันเป็นเหมือนเนื้อคนน่ะ ซ้อนหลังมึงอะเมื่อกี้ ใช่ ทุกคนแต่เราเช็ค
เห็นเป็นเนื้อคนเลยเหรอ
เราเรียกแล้วไม่มีใครเพราะที่นี่เป็น โรงงานร้างนะพี่นะ
มันหายไปไหน
ก็ไม่รู้ดิเมื่อกี้เหมือนอยู่ซ้อนหลังมึงอะ <coughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อพี่เดี๋ยวเราที่ผมเล่าตอนแรกคือจุดห้องน้ำเดี๋ยวผมจะไปห้องน้ำกันต่อ ฝาก ขอหน้าจอให้เราหน่อยฝากแชร์บอกต่อด้วยนะครับ กูก็ไม่ได้มีอะไรติดคอกูนะ
อยู่ไหน
ใครครับ ใครเดินตามมาหรือเปล่าครับ เสียงอะไรวะ
รู้พยายามฟังอยู่
มีเสียงเหมือนออกมาจากลำคอทุกคน ค้างเหรอ
ในห้องนี้ปะ
ไม่ค้างนะพี่นะปกตินะ
เสียงในห้องนี้ปะ เสียงในห้องนี้
เสียง มีใครอยู่ไหม เสียงมันมาแต่ ไม่มีตัว
ฮะ
มันไม่มีใครอ่ะ
ก็เนี่ยไม่มีเสียงในห้องนี้
ใช่ไงแต่มันไม่มีใคร
สวัสดีค่ะ
กูส่องดูแล้วนะ มีใครอยู่ไหมครับ วิญญาณที่เสียชิ้นนี้ สัมภเวสี ที่ออกมาหลอกหลอนคนงานไหนลองออกมาให้ผู้ค้าเจอหน่อยดิ
เฮ้ย
เชี่ยแล้ว
มันสะท้อนกลับมาเมื่อกี้กูรอบแรกกูเคาะแต่รอบนี้ไม่ใช่
อ้าวแล้วใครเคาะอ่ะ ไม่ใช่มึง
รอบนี้ไม่ใช่
อ้าวกูยังไม่ได้เคาะเลย
เนี่ยมึงยังไม่ได้เคาะเลย
ทุกคน มึงใครเนี่ย มึงใครเคาะครับ เฮียแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปมี อย่าไปสนใจกูว่ากระจกลั่น แม่งลั่นได้อยู่แล้วอ่ะทุกคนฝากขอหน้าจอไปขอบคุณสำหรับของขวัญทุกท่านที่
ตกล่าง ไหนวะห้องน้ำ
ส่งกันเข้ามานะพี่นะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ห้องน้ำไหนวะนี่ปะวะ
นี่ไง
นี่ไง อ่ะสวัสดี500ท่านนะครับพี่
เนี่ยตกใจนึกว่ามือ
เฮ้ย อะไรอะ แผงเหรอ
ระวังระวังไฟ
เฮ้ย
ระวังไฟ
แม่งน่าสนชิบหายเลยว่ะ ถ้ากดไปมันจะเป็นอะไรปะวะ
เด้ออย่าเด้ออย่าเลย
ไม่ดีกว่า
มันไม่ดี
ล็อกไว้ก่อน ไปห้องน้ำเราเจอห้องน้ำแล้วทุกคน
ปิดแล้วด้วย
เฮ้ย
มีอะไร
มันก็ไม่มีตัวอะไรนี่หว่า หลายรอบแล้วเดี๋ยวกูขังลืมเลยจริงๆไปเข้าห้องน้ำถึงแล้วห้องน้ำ นี่ไงห้องน้ำเฮ้ยประตูสองอันประตูสองอันเปิดอยู่ประตูสอง เฮ้ยบี
น้ำไม่ไหล
บีบี บี
เฮ้ย ทำไม่ อะไร
เฮีย
อะไรอะ
กูก็ไม่ได้ทันมองเมื่อกี้
อะไรอะเห็นอะไรอะ
มันเหมือนมีเหี้ยอะไรคานอยู่อะ
กูกำลังดูว่าประตู
มึงเดินเข้าไปใหม่ดิมึงเดินเข้าไปใหม่
มันปิด เฮ้ยใครอะ
เดินเข้าไปใหม่ดิ
ใครอะ
เฮ้ยประตูเปิดว่ะ
ใครอยู่ปะวะ
อย่า พี่ครับมีใครเข้าห้องน้ำอยู่ไหมครับพี่
ห้องน้ำชายด้วย พี่
อันนี้ห้องน้ำชาย
เออ
พี่ชาย หรือเป็นผู้หญิงแอบเข้าห้องน้ำชาย พี่ครับ มีใครอยู่ไหมผมเรียกกันนะพี่นะ พี่ผู้ชายเหี้ยอะไรยาวขนาดนั้นนะบี
ผู้ชายหรือผู้หญิง ผมยาวผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย กูว่ามึงคุยกับเขารู้เรื่องผมมึงพอๆกันเข้าไปเลยบี มันก็เป็นแค่ผีเป็นแค่วิญญาณมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกวะ ไหน นี่แหละห้องที่ปิดอยู่อะ
พี่
พี่
นี่ไง
ทุกคนตอนที่เรา ส่องกล้อง ตรงหน้าประตูเหมือน เราจะเจอ เป็นผมยาวมามองเราอะเหมือนเราไปรบกวนเขาอะสายตา
ห้องน้ำชายว่ะ
พี่ชาย พี่ชายสวัสดี 1,000 ท่านนะครับนะ
ไอ้เชี่ยมีสัตว์ไม่มี
มีผู้ชายอันตรายเดี๋ยวกูเอง
หรอ
พี่ชายขี้แตกอะพี่ชาย พี่ชาย เฮียปิดยังไงอะ
เดี๋ยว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 
ที่นี่ล้างไหมครับล้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างที่นี่ล้างแน่นอน เฮ้ยห้องนี้ปิดแต่ห้องนี้ พยายามจะออกไม่ได้เฮียติดอยู่ในห้องนี้ มึงเปิดห้องนี้ดูดิ มึงอย่าบอก ใครอะ
พยายามจะเปิดไฟ
เหมือนใครเปิดไฟว่ะเฮ้ยเฮียพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เปิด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 ผีหลอกพี่เปิดเปิดดิเข้าไปเลย มึงดูงูด้วยวันนั้นเจองูตัวเท่าควายเลยเฮียเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ยังไงอยู่ในที่แคบมันต้องปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วแล้วไม่มีที่ไปเฮียอะไรมาอยู่ในห้องน้ำเนี่ย อ้าว พี่ครับพี่เข้าห้องน้ำเหรอครับพี่ ผมมาทำงาน พี่ ล็อกล็อกเฮียล็อกล็อกเลยเข้าไม่ได้ มึงไหวนะ
ไหวอยู่
หน้ามึงเริ่มซีดแล้วบี
ไหว
ไหวชัวร์นะ
ไหว
พี่ข้างนอกไหวไหมครับ น่าจะไหวเหมือนมึงอะ
พี่ ยังไม่ได้เรียกเลย
เราดูให้แน่ไปเลยคนดูเขาอยากเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเว้ย
ไม่เชื่อว่า
ไม่เชื่อว่าที่เราเจอเนี่ยเราเจออะไรอยู่ก็บอกปลอม อ่ะพี่เอาให้แม่งรู้ไปเลยเฮียมึงใครเนี่ย อ่ะ สัตว์
กูตกใจแทนเลย
มึงใครอ่ะไหนมึงออกมาดิ อ่ะเนี่ยพี่ผมลองแล้วผมลองแล้ว
เปิดดิพังเลยทีบ นั่นไง บอกแล้ว ว้ายนี่ไงไอ้เหี้ยเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ย กูเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยนั่นไง โอ้
จะ 2,000 แล้วฝากเคาะหน้าจอไปพี่ดันไปขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมในค่ำคืนนี้นะพี่นะ ฝากบอกกันด้วยนะว่า7 วันนี้เรามาช่องสำรองนะครับ อะไรวะ บี
เสียงเหมือนกอย
เสียงประตูนี้ปะวะ
น่าจะ ใช่ปะวะ เออ
เฮ้ย
หรือว่าลม
ลมเหรอ มันเปิดเปิดปิดปิดว่ะ ไหนไม่มีอะไรเลย
ไม่ เฮียไม่มีเลย
แล้วเปิดได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้
เดี๋ยวผมจะลอง บี ถอยมาบี
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่คุยดีๆไอ้เหี้ยเดินลงมาเลยสัตว์เลย
ใครคุยดีใครคุยดีกูกำลังจะเข้าไปเมื่อกี้
นิ่งไว้ มึงแข็งกูค่อยๆถอยนะ กูส่องอยู่ อุ้ยติดอะไรอ่ะอ๋อติดเหล็ก ตั้งใหม่ตั้งลำใหม่
ถอย
ตั้งลำใหม่
อยู่ไหน
2,000 ท่านสวัสดีอ๋
อยู่ไหน
อไม่อยู่ไหน
อยู่ไหนกูอยู่
อยู่ไหนอยู่กับมึงอ่ะเดินตามมึงมาแล้วอ่ะ ค่อยๆย่างมาค่อยๆย่างมา เขาก็ย่างตามมึงมาด้วยไอ้บีเขาก็ย่างตามมึงเหมือนกันเลย
ระวังระวังกูดูหลังให้ดูหลังให้
มันเขาจะย่างเขาจะย่างตามมาแล้วบี เขาย่างมาแล้วบีเขายกมือหันซ้าย
อะไร หลัง
เหมือนไปทางนึงไปทางนึงไอ้เหี้ยมันจะไปมันอยู่อีกทางนึงไอ้บีไอ้ประตู มาถอยมาก่อนบี มาตั้งหลักก่อน เมื่อกี้สอนตามติดมึงมาเลย ตามติดมึงมาเลย โอ้กูก็ไม่เชื่อนะวันนี้มันจะมาถึงขนาดนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพี่นะ ช่องนี้ก็ไม่เคยไลฟ์เลยใช่ไหม
ไม่เคย
มาจะ 3,000 แล้วพี่ฝากขอหน้าจอกันไปทุกคน
โอเคขอบคุณมากขอบคุณนะ
ทุกคนผมขอพักหายใจแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เหมือนเราจะเจอคนซ้อนบีเดินตามออกมาเลยตั้งแต่เราเจอในห้องน้ำนะทุกคนนะ เดี๋ยว ผม จะ ตั้งกล้องก่อน แล้วเราจะดูกันว่า เขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับทุกคนฝากกดเคาะหน้าจอกันหน่อยนะครับค่ำคืนนี้เรามีต่อกันที่บ้านฟ้าคือคนเป็นผี X3 นะครับทุกคนนะ ดูที่นี่นะครับนะผมบอกให้ได้คำเดียวว่าครบรถไปที่นี่แต่ยังไม่ไปรออีกสักครู่เดียวตอนนี้รอดูกันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ให้ของขวัญเรานะครับขอบคุณครับ พร้อมยัง
พร้อม เติมพลังแล้ว
2,500 ท่านกดไลค์กดแชร์เคาะหน้าจอให้เราขอบคุณของขวัญที่ส่งกันมาตลอดนะครับ
นี่ห้องน้ำแม่งเฮี้ยนว่ะ นั่นไงกูว่าเข้าไปดูดิ กำลังพูดเลยห้องน้ำเฮี้ยน
โอ้ยแม่งใหม่ว่ะ ผมไม่กลัว ก็เรื่องของมึง ถามกูไหมว่ากูกลัวไหม
ได้ยินเสียง พี่ อยู่ไหน
ออกมาหาบี้หน่อย
โอ้โห
อะไร
เปล่า
อะไร
ลงตัวอะไรกูบอกแล้วพวกกูเห็นเงา
อะไรดำๆวะ อะไรตัดไปวะ
กูเห็นเงาอยู่พวกกูเห็นเงา
เงาอะไร มึงเห็นเงาอะไร
กูเห็นเงาแล้วกูว่าเห็นแป๊บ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 มาจริง
บี เราไปตรงเปียโนก่อนเราต้องรีบเดินไปให้ถึงนะเว้ย
เฮียเปียโนอีกแล้ว
ต้องไปอ่ะมันต้องไปแล้วอ่ะ
แล้วมันไปนู่นแล้ว
ทุกคนรออยู่ทุกคน
ไม่แล้วมันไปนู่นอ่ะเราก็ไปเหรอ
มันก็ต้องตามมันไปอ่ะ ทุกคน อย่าพลาดทุกคนยังไม่ได้เห็นใครยังไม่ได้เห็นเปียโนบ้าง
นี่เรามาเปียโนทุกคน เอ้ยหายไปไหนวะ
ไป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  ขอหน้าจอกันไปนะขอบคุณครับอาจจะ50,000หัวใจแล้วนะพี่นะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งกำลังใจกันเข้ามานะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราลุยกันต่อตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างไป ยังห้องเปียโน ที่เรา เล่าเกริ่นกันตอนต้นนะครับทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ย
บี มึงได้ยินปะ
ไม่รู้กูได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินปะ ทุกคนเหมือนมีเสียงว่ะ
มีใครอยู่ปะคะ
พี่ชาย พี่สาวเสียงใครครับ เฮ้ยบี ใครอะ มึงได้ยินใช่ไหม ทุกคนได้ยินใช่ไหม ผมเงียบนะ ผมไม่แหกปากพี่เงียบทุกคนแล้ว ฟังเสียง นี่ เรายังไม่เดินเข้าไปเลยนะเว้ย
อืม
แต่เสียงออกมาแล้วทุกคน กูไม่อยากเดินที่เดินหลังอยู่มึงเดินเข้านำไปเลย สวัสดี 2,600 ท่านนะครับฝากเคาะหน้าจอให้เราหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
2,700 แล้วฝากไปพี่ดันกันไป ขอบคุณ 60,000 หัวใจด้วยนะครับ7 วันนี้เราเจอกันช่องทางนี้นะครับพี่นะ7 วันนี้เราเจอช่องทางนี้นะครับทุกคน
ยังไม่มีใครเลย
เฮ้ยมันมี
ไม่มี
พี่มันมีเสียงเปียโนว่ะแต่มัน
มีเสียงแต่ไม่มีใครนั่ง
ไม่มีใครนั่ง มีใครอยู่ไหมครับ 3,000 ท่านกดเคาะหน้าจอไปพี่แม่งพี่ดูดิ มันมีเสียงเนี่ย แต่มันไม่มีใครเล่น
ไม่มีเลย
บีมึงเข้าไปนั่งเล่นดิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะส่องตรงนี้กูอยากรู้มึงเข้าไปนั่งเล่นตรงนั้นเลย วัดใจมึงหน่อยไหนๆมึงก็เพิ่งหายไข้แล้วเอาให้แม่งไข้หายกันไปเลย
ไอ้เหี้ยยังไม่หายเลย
เอาให้แม่งหายไปเลย 3,000 กว่าท่านพี่กดเคาะหน้าจอไปเฮ้ยขอกำลังใจให้บีหน่อยเดี๋ยวบีเข้าไปแล้ว
จะวายแน่
บีจะเข้าไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยติดมาติดอะไรวะ
ผมให้บีทำภารกิจอ้าวติดอะไร ติดอะไร
โอ้ติดตู้
อ๋อตัวมึงเข้าพอดีเลยนะ ตัวกูน่าจะเข้าไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวนี่นะทุกคนผมจะให้บี เข้าไป มึงปิดไฟเลยมึงปิดไฟปิดไฟ แล้วมึงไปนั่งเล่นตรงเปียโน เปียโนอ่ะตรงเปียโนอ่ะ นั่งเล่นเลยมันเล่นได้ปะวะ เฮ้ย บี กูพูดไม่ได้เฮียเดี๋ยวแม่งกลัว กูขอโทษนะเพื่อน ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรเดี๋ยวมึงเล่นอย่างนั้นแหละมึงเล่นเพลงไป มึงบรรเลงเพลงไป มันไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีอะไร มึงเล่นเพลงไปเสียงมีเปล่าไม่มีเหรอ มันมีเสียงด้วย แล้วมันมีเสียงนะ ใคร เฮ้ย เฮ้ย เปล่าดีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวกูส่องมึงก่อน <coughs> บี เอ้ยเป็นหนึ่งกล้องมันไม่ชัดว่ะ บี ไหนวะ บี แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันมืดจังวะ บี โอ้ย บี เหี้ย ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรทั้งนั้น มึงไม่ได้เล่น กูเห็นแล้วกูเห็นหมดเลยมึงไม่ได้เล่น มึงไม่ได้เล่นจริง เป็นเพลงด้วย ไปอยู่อะไรบนนั้น กูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว กูได้ยินแล้วมึงมาเป็นเพลงเลยบี ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่นไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปบี พี่เพื่อนเล่นต่อไป ขากูแข็งไปหมดแล้วเนี่ย สัตว์เอ้ย เตือนเตือนเตือน เสียงอะไร ส่งมา แล้วเสียงมาจากไหนอ่ะ ชิบหายแล้ว บี กูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะว่ะเพื่อน ถ้ากูไม่ติดว่ามึงไม่สบายนะ มึงยังดีอยู่นะ ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาเชื่อกูออกมาพักก่อนบีออกมาเร็วไปเพจดีกว่าเชื่อกูกูว่ากูเห็นอะไรนะ ใครอะ ใครอยู่ในห้องอะเฮ้ย บีใครเฮ้ยเฮ้ยใครอะใครใคร บีมันมีตีนมาบีตีนดำๆมาบีบีบี ไอสัตว์เปิดล้อเลยบี พี่เพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อที่คนเป็นผี X3 นะครับทุกคนนะครับ3มันนั่นนะครับพี่นะ คนเป็นผี X3 นะครับพี่พิมพ์ตามภาษาไทยที่ผมขึ้นไว้นี่นะครับพี่นะคนเป็นผี X3 รีบเคลื่อนย้ายมาทุกคนตอนนี้บีกำลังเปิดกล้องนะครับนะ
เปิดแล้ว
จูจู รู้กันแค่นี้ บีไม่รู้ จูจู
เห็นหน้ากล้องเหรอ
เห็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปที่บ้านฟ้าไปดูกันต่อไปคนเป็นผี X3 นะครับขออนุญาตลงช่องทางนี้นะครับขออนุญาตลงนะครับนะ บีต่อเลยครับ
ถือไว้ก่อน บ้านฟ้าค่ะ บ้านฟ้าคนเป็นผี X3 นะคะ เปิดไลฟ์แล้วนะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ค่ะ เกือบ 3,000 ท่านนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ คนผี X3 นะ ไปดูต่อกันได้เลยนะจ๊ะ ไป
ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ตามมากัน
คือเพจช่องนี้ไม่เคยไลฟ์เลยนะทุกคน
ไม่เคยไลฟ์เลยแต่วันนี้ขอบคุณมาก 3,000 กว่าท่านพี่
อ่ะทุกคนไปค่ะไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ชมนะคะ แสดงเก่งขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ ขอบคุณที่พี่มาชมนะพี่นะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ผมก็จะแสดงต่อไปนะพี่นะขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ ดีใจจังเลย
มาจากตตขอบคุณครับ
บายบาย